สวัสดีวันนี้จะมารีวิวเป็นมอดปืนนะสมจริงไม่ไปดูกันเลยแล้วเห็นไหมมีอะไรใหม่มา
โอ้ยใส่กันมันอย่างนี้
เป็นไงท่านผู้ชมเป็นอะไรใหม่มามันมีหลายปืนนะ หลายป
ทางข้าหืวย
นอันนี้เป็นปืนฆ่าอาเบะฮะ หรือปืนฆ่าเชฟ กาก้านี่ใช้บ่อยมากเลยฮะ โอเค
เนี่ย
คุณกาก้าเอ๋ย
แอลเนี่ยมาแอลมาเนี่ย
ถ้าคุณกำลังอยู่
แอล เพิ่งเก็บตรงนี้หมดเมื่อกี้เอานี่มาทิ้งเนี่ย
หนูเล่นอยู่
รอบ
หนูอันเนี้ยไม้หนูเล่นอยู่
น้ำใส่บาตร
ถ้ากาก้าดูอยู่บอกหน่อยว่ากาก้ารู้สึกยังไงที่ดูคลิปนี้
ไปใส่บาตรแล้วกลับมาก็ เรียนที่บ้าน
นี่ฮะมันมีหลาย
ล้างเสร็จแล้วใช่ไหมน้ำกำลัง
มีแบบสั้นกับแบบยาว
ผลไม้ไม่มาขายไว้
สั้นก็ได้ อัดแก๊สหรืออัดลมเอ้ย
ไม้ลูก5 บาทไม่มาขาย ผลไม้เจ้านี้ ก็อารมณ์ดีเรื่องให้ฟัง มันด่า
โห2,000 นัด
คนมองมองมันฟัง
แล้วก็อะไรต่ออ่ะเอาใหม่ดิผมขอออกไปดู
ไอ้ตู่ลมดีกับมันก็
ตรงนี้หน่อย
มันมีมันง่ายมันไม่มี
เฮ้ยกดผิดนะท่านผู้ชมโทษที ไม่ มันเล่นยังไงอย่างแรก อ๋อ กดตรงนี้ปิด แต่ตรงนี้เลื่อนอาหารกดตรงนี้ยิง แล้วเนี่ย อ๋อเข้าใจละ เข้าใจละกด ตรงนี้ปิด ตรงนี้ก่อน กดปิด ว้าว
รู้สึกรถกับข้าว20,000เอาไปตัดใช่ไหม ต้น20,000ไปอยู่ใช่ไหม เดี๋ยววันนั้นเราให้มันกินเองใช่ไหม
เจ็ดเราเดิน
อ๋อที่ติดมาไม่ติดจริง เดือนนี้เหรอ6 เดือนไม่ได้ส่งครั้งหนึ่งกว่า
มันไม่ได้ตัดหญ้ามันเป็นรถ
รถตัดหญ้า
ฮะ
ที่ตัดหญ้า
ไม่ใช่ละ นี่เห็นไหม
พี่เจมาอีกทีตอนไหนอะตอนที่เรากลับมาเราหมดเลย
เมษามั้ง
มันออกรวมๆเหมือนอ้วกเลยว่ะ อ๋อ ตัดหญ้าตัดหญ้าเอง อ้าว
ไปเมืองนอกเดือนมีนา
ต้องเดือนมีนาที่ว่า
มาบ้านเมษา
ต่อเว้ยตัดหญ้า เอาอะไรวะ
สงกรานต์
ดู
แม่ได้ไม่โกหกจะหอมไอเดียครับ
พี่เล่นประหลาดเนี่ยมันมีแบบสั้นแบบยาวด้วย
โอเคไปที่ร้าน
แล้วบอกพี่เจมวันนี้จริงจัง
แม่
นี่2,000 นัด
จริงจังเพราะมีตังค์
2,000 นัด
ตังลูกก็มีตังนิสัยก็ดีด้วย เที่ยวก็มาเที่ยวได้ เที่ยวไปเที่ยวพวกต่างคน
ยิงแม่2,000 นัดเอา แม่ไม่ตายเลย ยิงผิดแล้ว มันออกรัวๆเลย 2,000 นัด
ยิงมั่งดิยิงมั่งยิงมั่ง
นี่พี่จะเอาสั้นหรือยาว
เอาสั้น
เอ้ยเอาพี่ลองยาวก่อนเดี๋ยวเอาสั้นเหมือนกัน นี่ถ้ามันขึ้นเป็นลูกเงินใช่ไหมพี่กดตรงนี้ ใส่ตรงนี้ก็ อันนี้ไม่ใช่ เต็ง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  ลองอีกนัดดิ
เออโทรหาว่าอะไร เออดูเขาให้ดีนะลูก
จบไปดิพี่อีกเริ่มใหม่เริ่มใหม่
สอนมัน
เริ่มใหม่
นะลูก ดู
พี่เริ่มใหม่นะเดี๋ยวจะเต้นซอมบี้เต้น
จะไปโกหกเขา แต่ก็ไปพูดข้างพูดไปที่มันไม่ไป
หยุดจะโยก อ้าว
ถามแม่แม่ไม่เอา ถ้าเอาโซ่ทิ้งแล้วเอาเพชรทิ้งไม่ดีนะลูก
โอปากังนัมสายจริงจริง
ใช่ไหมลูกเออ ดูแลเขานะดูแลให้ดี ไหนจะไปได้เพชรนะอย่าเอาเพชรทิ้งแล้วไปเก็บขวดมาใส่นะมึงอ่ะ มีเพชรนะอยู่ตรงไหนกูก็ดีหมดแหละ ดีแหละแต่ไปดูตรงไหนก็ไม่ดีกูก็เปรียบเทียบให้ฟังลูก
เว้ย
ดูแลเขาให้ดี คนดีแล้วก็จุกๆกันแล้ว
เหนื่อยแล้ว
เที่ยวกินเหล้ากินเหล้านะลูก รู้มากนะดูแลเขาดี เออดูแลเขาให้ดีป้าติดต่อดูอยู่
คนเล็ก
ไม่ใช่ไปอยู่แม่แล้วไม่ได้เลย รู้นะเว้ยเดี๋ยวแม่คุยกันนะเว้ย ดูแลเขาให้ดี ตีกันไหมล่ะกูทะเลาะกันว่า
เอามาเดี๋ยวขอลองสั้นหน่อย
เออ ดูแลให้ดีแม่แต่งดี
นี่เดี๋ยวสะบัดตก
ให้ดี
คือเสียงนี่
ไม่ได้แม่นะนะรู้นะ เออแต่อย่าเอาเรื่องของพ่อมึงไม่เอา
แบบ
มันมีแบบสั้นเอ้ยพี่จักร
ลูกนะ โอเคโชคดีลูก
ไปแล้ว
นี่เดี๋ยวแอลขอลองสั้นก่อน ถ้าอันนี้มีเสียง
คืออยู่นะ
สั้นต้องมีเสียง ผมสั้นสองมานำกัน มันยิงแค่นี้ใช่ไหม
เขาเรียกแอลอะ
นี่ระเบิดเอาไปแล้ว ขอจบคลิปหน่อยฮะท่านผู้ชม